พี่เดียวคะอยากจะถามว่าถ้าเราเป็น creator ที่ขายสินค้าอยู่ใน TikTok แล้วก็ขายได้อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ทำไมเราต้องเข้าสังกัดคะ
ทำไมถึงต้องเข้าสังกัดหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้คุณขายดีขึ้นยังไงล่ะ หลายคนนะบอกเลยว่า creator บางคนเนี่ยยอดค่าคอมหลักหมื่นแล้วคิดว่าตัวเองขายดีแล้วนะครับ พอได้มาอยู่กับเวก้านะ ขายทะลุหลักแสนหลักล้าน เฉพาะช่องอาตี๋รีวิวในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยยอดขาย ห้าร้อย ล้านบาทครับ และตีโอเอาประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยไปแชร์ให้กับน้องๆแอดมิน และน้องๆแอดมินเนี่ยจะมาช่วยแนะนำช่วยบอกช่วยติวให้ว่าเฮ้ยช่องพี่ต้องเสริมอย่างนี้นะ ช่องพี่ต้องเสริมอย่างนี้นะ คอยมอนิเตอร์ไปดูในไลฟ์ให้ ไม่เชื่อลองดูว่าถ้าคุณมาอยู่ในเวก้าแล้วเนี่ยคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นไหม คุณขึ้นไลฟ์ถ้าคุณมาคุยกับเหล่าแอดมินอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเขามาช่วยมอนิเตอร์เลย และตรงเนี้ยเขาจะคอยแนะนำหลายคนจากหลักหมื่นทะลุเป็นหลักแสน ทะลุไปจากหลักแสนเป็นหลักล้าน สินค้านั้นขายดงขายดีบางทีไม่รู้แต่ว่าฝั่งของแอดมินเนี่ยเขามี Data แล้วก็มาแนะนำคุณไงอันเนี้ยก็จะทำให้คุณขายดีมากขึ้น ในฝั่งของสินค้าคอมมิชชั่นที่อยู่กับเวก้าเนี่ยได้เยอะกว่าปกติ ถามนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยคุณอยากได้ค่าคอมสูงขึ้นเนี่ยถ้าคุณเดินคนเดียวไปคุยกับฝั่งของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ระดับประเทศเนี่ยเขาจะรับข้อเสนอคุณไหมเฮ้ยผมอยากได้ค่าคอมเยอะขึ้น ถ้าคุณไม่ใช่คนที่มียอดขายหลักร้อยล้านนะไม่หรอกครับ เขาไม่ได้สนใจคุณหรอกแต่เวก้าเนี่ยหลายครั้ง creator อยากได้แบรนด์นี้เวก้าไปคุยมาให้ แต่ไม่ได้คุยในฐานะเวก้าแค่คนเดียวไง เวลาไปคุยเวก้าไปในฐานะเวก้ามี creator เป็นพันคน ศักยภาพในการคุยมันสูงกว่าเยอะมาก คุณคิดว่าแบบไหนล่ะที่เขาจะรับข้อเสนอแน่นอนฝั่งเวก้าและหลายครั้งนะมันไม่ได้เพิ่มแค่จาก สิบ เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ มีหลายครั้งที่จาก สิบ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดนะจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี แล้วคุณไม่รายได้เยอะขึ้นเหรอ คุณขาย หนึ่ง ชิ้นได้ค่าคอมเท่ากับ ห้าสิบ บาท ในขณะที่คนอื่นต้องขาย ห้า ชิ้นถึงจะได้ค่าคอมเท่ากับคุณ มันไม่ได้ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นหรอครับ เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเห็นได้ชัดเลย จริงๆแล้วคุณกิ๊กช่อง ดี เค การค้าเมื่อต้นปี ตอนนั้นเขาเพิ่งเข้ามาในฝั่งของ TikTok อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่าง หนึ่ง คือความตั้งใจของคุณกิ๊ก และ สอง การที่มาเจอกับเวก้า เวก้าช่วย support ในหลายๆเรื่อง ให้คำแนะนำแล้วก็คอยช่วยดูคอยช่วยมอนิเตอร์ สิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ คุณกิ๊ก ดี เค การค้า ยอดขาย สามร้อย ล้านบาท เนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งพาไปเมืองจีนด้วยกัน ไปขึ้นเวทีระดับโลก มีคนอินฟลูเอนเซอร์มาจากอเมริกามาจากยุโรป หรือฝั่งเอเชียเนี่ยขึ้นเวทีเดียวกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้ creator ที่อยู่ใน Vega Creator เนี่ยดังขึ้น และพอดังขึ้นแล้วเป็นยังไง รายได้ก็เพิ่มขึ้นถูกต้องไหม นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ ไว้มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังใหม่